เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของ นานา ไรบีนา และสามีเวย์ ปริญญา หลังจากคบหาดูใจกันมานาน ก็ตัดสินใจควงแขนเข้าพิธีวิวาห์ ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน จนมีพยานรักด้วยกันถึงสองคน น้องบีน่าและน้องบรู๊คลิน ที่ปัจจุบันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว มีพัฒนาการดี มีความสามารถ มักได้เห็นความน่ารักผ่านอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยๆ ล่าสุด นานาก็ได้โพสต์ภาพย้อนหลังวันๆของตัวเอง กลับไปช่วงประถม ใส่กระโปรงสีน้ำเงินเมื่อ สามสิบ ปีก่อน พร้อมเขียนข้อความถามแฟนๆว่า ดิฉันเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือคุณบีหรือคุณบุ๊ค ทุกคนลงความเห็นกันว่า นี่น้องบรู๊คลินชัดๆ ถอดแบบกันมาเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบและลงคะแนนว่าเหมือนน้องบรู๊คลินเป็นส่วนใหญ่ มีการแซวด้วยว่าเหมือนน้องบรู๊คลินเวอร์ชั่นผมยาว หรือใส่วิกอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีคนบอกว่าเหมือนทั้งคู่เลย ลูกๆบ้านนี้มาบล็อกเดียวกันหมด ใครมีความคิดเห็นยังไง คงต้องใช้สายตาตัวเองวัดกันแล้วล่ะค่ะ งานนี้ แต่เชื่อเลยว่าทั้งน้องบีน่าและน้องบรู๊คลิน โตมาสวยหล่อเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอน